สวัสดีครับ ท่าน เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ EDDYFREESTYLE นะครับ เรื่องเล่าจาก อเมริกา เรื่องเล่าจากมหานคร new york นะครับ เกิดอะไรขึ้น ใน มหานคร new york ที่นี่ เพราะตอนนี้แค่ 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้ เป็นวัน คืนวันที่ 24 ธันวาคม ซึ่งฝรั่งเขาถือว่าเป็นวันคริสต์มาสอีฟครับ ถ้าเป็นเมืองไทยฉลองปีใหม่หรือเทศกาลลอยกระทง หรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเป็นเทศกาลสงกรานต์จะคึกคักมาก คนร้านรวงจะแน่นขนาดคนจะเดินกันมาเที่ยวตามถนนหนทางต่างๆ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ร้านรวงต่างๆที่อยู่ด้านนี้ที่เคยปิด 3 ทุ่มบ้าง 2 ทุ่มบ้าง แต่ว่าปิดตั้งแต่ 6 โมงกันเป็นแถวเลยครับ สิ่งนี้ก็คือว่าวันนี้ทุกๆคน ตาม ธรรมเนียมของ คริสต์มาสเนี่ย ตามธรรมเนียมของฝรั่ง เขาจะ อยู่บ้าน นะครับและ ฉลองเทศกาลคริสต์มาสด้วยอาหารดีๆ แจกของขวัญ จับฉลากแจกของขวัญ enjoy moment ของคืนวันคริสต์มาสอีฟนะครับผม ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ถนนใน new york ไม่เคยเงียบสงัดขนาดนี้เลยนะครับ แต่นานๆจะมีรถผ่านมาทีหรือว่ารถผ่านมาน้อยมากมีอยู่จริง แต่ว่า ไม่เคยน้อยขนาดนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นคืนวันคริสต์มาส ที่ ร้านรวงปิดกันตั้งแต่ 6 โมงเย็น เพราะฉะนั้น นี่คือร้านขายยาที่ปิด 4 ทุ่มนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม ที่เคยปิด 4 ทุ่ม แต่วันนี้พอ 6 โมงเย็น ทุกอย่างปิดเงียบ สงบนิ่งไปหมดนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้ทุกคน อยู่บ้านแล้วก็ พร้อมที่จะจัดงานปาร์ตี้สังสรรค์เพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าไปเยี่ยมญาติ บ้านญาตินะครับ รถเมล์ที่ผ่านมาไม่มีคนแทบจะไม่มีคนเลยนะครับ คนน้อยมากนะครับผม เห็นดูนะอย่างนี้นะครับ คนแทบจะไม่มีจริงๆนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครเดินทางครับ จะมีก็ ที่จำเป็นจริงๆ หรือไปพบญาตินะครับ แต่ว่าเสียงที่ยังคุ้นเคย เสียงรถหวอก็ยังทำหน้าที่อยู่ครับ รถตำรวจ รถหวอ รถพยาบาลนะครับผม ในสถานการณ์คืนวันคริสต์มาสเนี่ยเขาก็ยังทำหน้าที่ที่จะบริการประชาชนนะครับ เมื่อกี้นี้รถหวอไปแล้ว ตอนนี้ก็มี รถ อะไรเอ่ยนี่ รถ กู้ภัยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีรถตำรวจตามไปอีกนะครับ แสดงว่าตอนนี้ต้องมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในค่ำคืนวันคริสต์มาสวันนี้นะครับรถ หวอรถพยาบาลรถ เสียงรถดังสนั่นนะครับ ในถนนที่เงียบสงัดครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆในค่ำคืนวันคริสต์มาสคืนวันนี้นะครับ ร้านข้างหน้านี้นะครับ ปิดแล้วทุกทีจะปิด4 ทุ่มนั่นก็คือร้านที่ผมจะมาซื้อของมาช้อปปิ้งเป็นประจำนะครับ ตอนนี้ก็มีรถหวอวิ่งมาอีกนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ในถนนสายนี้นะครับทั้งที่วันนี้ทุกคนอยู่บ้านอย่างเงียบสงัดตอนนี้มีรถบัสผ่านมา จะเห็นว่ารถบัสที่เคยแน่นขนาดวันนี้แทบจะไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับแต่เขาก็ต้องวิ่งตามกำหนดอยู่ดีมีหรือไม่มีเขาไม่สนใจเขาวิ่งด้วยหน้าที่ฮะ มันเป็นหน้าที่เขาจะต้องขับรถออกไปจะไม่มีคนขึ้นหรือว่าจะเป็นตีรถเปล่าก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ขณะนี้กำลังมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นซึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นเหตุการณ์อะไรนะครับ เราก็ดูเหตุการณ์อยู่ตรงนี้ตอนนี้รถตำรวจมาแล้วครับตำรวจไปแล้วครับนะครับ ต้องมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นแถวๆนี้แน่เลยนะครับผม เมื่อสักวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าท่านที่อยู่เมืองไทยอาจจะได้เคยได้ยินข่าวนะครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ก็คือว่า มีการ เผาผู้หญิงในรถไฟใต้ดินนะครับ แล้วแต่ โดยกระทำโดยผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นคน แอฟริกันอเมริกันนะครับไม่ใช่คน อเมริกันแท้ๆนะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มีการจับผู้ต้องสงสัยได้นะครับตำรวจเขาก็ กำลังไป สอบสวนอยู่นะครับซึ่งเขาเชื่อว่าไม่ผิดคนแน่นอนเพราะว่าที่นี่เนี่ยระบบกล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีทุกคนทุกแห่งนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับผมจะพาคุณนะครับ ไปลองนั่งรถไฟใต้ดิน เพื่อที่จะ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่ารถไฟใต้ดินในกรุง new york เนี่ย มันน่ากลัวจริงไหมนะครับผมจากการที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่มีผู้ชายไปเผาร่างผู้หญิง นายกเทศมนตรีหญิงของ คือเป็นนายกของเมือง new york ที่เป็นผู้หญิงออกมาบอกว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลย เป็นเรื่องร้ายแรงมากที่มนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องที่ คนไปทำกับผู้โดยสารรถไฟใต้ดิน แล้วก็มีเผาร่างเขาจนเขาเสียชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องที่กล่าวขวัญฮือฮามากในสัปดาห์นี้นะครับ ทีวีออกข่าวตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงรถหวอตลอดเวลา ผมเชื่อว่าคงจะมีเหตุการณ์ ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่งั้นรถหวอจะไม่มากันมากขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูซิว่านี่เป็นรถอะไรนะครับ รถหวอดังตลอดเลยนะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ที่ กรุง new york เนี่ยรถหวอกับ สถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะกับ ประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาในถนนเนี่ย ก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ สำหรับ ก็ท่าน เพื่อนๆแล้วก็ท่าน ผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ เนื่องจากเป็น เทศกาลคริสต์มาสอีฟนะครับผม และพรุ่งนี้จะเป็นเทศกาล ของไม่ใช่พรุ่งนี้สิ สัปดาห์หน้าจะเป็นเทศกาลของวันปีใหม่นะครับ ถ้าคนไทยเขาก็จะอวยพรรวมกันไปนะครับ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ เอ็ดดี้ก็จะอวยพรแบบนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะต้องขอขอบคุณกับทุกๆท่านจริงๆนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ติดตาม คลิปของ EDDYFREESTYLE นะครับผม เรื่องเล่าจาก new york ขออภัยครับเรื่องเล่าจากอเมริกาเล่าจากมหานคร new york นะครับ มาด้วยดีนะครับที่ผมทำตอนนี้ก็มีผู้ชมท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยให้กำลังใจดูมาเพิ่มขึ้นทุกเวลามี follow ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ เอ็ดดี้ก็ต้องขอขอบคุณกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับและในวาระดิถีนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรเลยนะครับ ให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้ชม คลิป YouTube EDDYFREESTYLE นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นะครับรักษาสุขภาพร่างกายกันให้ดีนะครับเพราะที่ new york อากาศหนาวก็ทราบมาว่าปีนี้ที่กรุงเทพหรือว่า ในภาคเหนือภาคอีสานของประเทศบ้านเราเนี่ยอากาศหนาวไม่แพ้กันนะครับก็คือ ปีนี้อากาศจะหนาวกว่าปีที่แล้วนะครับ ได้เพื่อนผมที่ทางเมืองไทยก็แจ้งมาให้ทราบนะครับ ว่า เป็นเช่นนั้นนะครับก็ขอให้ระมัดระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดตามเรื่องราวของ เรื่องเล่าจากอเมริกานะครับสามารถ search ได้ใน YouTube นะครับ ใน YouTube ก็คือเล่าจากอเมริกานะครับใน YouTube เล่าจากอเมริกาแล้วก็จะมีเรื่องราวของ Eddie โดย EDDYFREESTYLE นะครับ ที่ผมตั้งประเด็น EDDYFREESTYLE เนี่ยก็เพื่อ จะได้เล่าให้ทุกๆคนฟังนี่รถคันนี้ผ่านมาเนี่ยไม่มีคนคนน้อยมากครับตอนนี้คนทุกคนอยู่บ้านกันหมดครับและอุณหภูมิตอนนี้ก็-3 องศานะครับ คือที่ตั้งประเด็นว่า EDDYFREESTYLE เนี่ย ก็เพราะว่าจะได้คุยได้ทุกเรื่องเลยครับเป็นฟรีสไตล์คือไม่ต้องมีข้อกำหนดว่าจะทำ YouTube เรื่องนั้นหรือจะทำ YouTube เรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับเรื่องที่น่าสนใจใน new york เรื่องที่น่าสนใจในสหรัฐอเมริกาเราก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็คอยติดตามเรื่องราวของ EDDYFREESTYLE นะครับที่จะมีเรื่องต่างๆมาเล่าให้ท่านฟังอีกมากมายนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้ติดตาม EDDYFREESTYLE เรื่องเล่าจากอเมริกาเรื่องเล่าจาก new york ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจะติดตามเรื่องของผมก็ หาได้ใน YouTube ไม่ใช่ใน Google นะครับหาได้ใน YouTube เล่าจากอเมริกา3คำนะครับเล่าจากอเมริกา EDDYFREESTYLE นะครับถ้ากดไปดูใน YouTube เรื่องต่างๆแล้วกด search คำว่าเล่าจากอเมริกาก็จะเจอเรื่องทั้งหมดที่ผมทำคอนเทนต์ลงไปในYouTube นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านครับแล้วก็คืนนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง แต่ว่าคงจะเป็นเวลาเช้าของบ้านเรา สองทุ่มครึ่ง ของวันที่24ธันวานะครับนั่นก็หมายความว่า สองทุ่มครึ่ง ของ เช้าของเมืองไทยวันที่25นะครับ ที่อเมริกานี่จะช้ากว่า ประเทศไทย12ชั่วโมงนะครับ ก็โอเคครับขอสวัสดีสำหรับวันนี้ครับแล้วก็ติดตาม คลิปต่อๆไปของ EDDYFREESTYLE นะครับเรื่องเล่าจากอเมริกาเรื่องเล่าจากมหานคร new york ครับสวัสดีครับ